การทำเกษตรกรแบบผสมผสานนะครับและถ้าเกษตรกรสามารถแบ่งพื้นที่และปลูกพืชตรงกับตามที่ตลาดต้องการครับเกษตรกรท่านนั้นก็จะมีรายได้เป็นกอบเป็นกำครับ หากอยากปลูกพืชผสมผสานที่ได้ผลดีนั้นนะครับจะต้องวางระยะการปลูกให้เหมาะสมเพื่อให้พืชแต่ละชนิดเติบโตร่วมกันได้แต่ถ้าจะทำการเกษตรแล้วให้ได้ผลผลิตที่สูงนั้นก็ไม่จำเป็นจะต้องใช้พื้นที่จำนวนมากๆอย่างเช่นพื้นที่ดินที่ตำบลด่านเกวียนอำเภอโชคชัยจังหวัดนครราชสีมาของคุณลุนณรงค์รัตนจันทร์ได้จัดสรรปันส่วนที่ดิน 4-5 ไร่ปลูกพืชไว้หลายชนิดเช่นมะนาวขนุนไผ่ตงและต้นมะละกอซึ่งจะผลัดเปลี่ยนให้ผลผลิตหมุนเวียนกันตลอดทั้งปีโดยพยายามทำทุกอย่างให้เกื้อกูลกันเช่นปลูกพืชเป็นอาหารสัตว์มูลสัตว์นำมาเป็นปุ๋ยเพื่อไว้ปลูกพืชสวนไร่นาของตนเอง
ผมก็เริ่มต้นปลูกมะนาวเต็มพื้นที่ปลูกมะละกอเต็มพื้นที่ผสมผสานแซมระหว่างกลาง ก็ควรจะมองดูสภาพพื้นที่มองดูสภาพดินฟ้าอากาศครับผมทุกอย่างมันต้องประกอบกันไม่ใช่ดินหนึ่งก็จะฝืนปลูกงี้ให้ได้ไม่ได้ครับผมต้องตรวจดูสภาพดินก่อน
โดยเฉพาะต้นมะละกอที่เลือกปลูกนั้นคือพันธุ์ฮอลแลนด์ซึ่งประโยชน์ของมะละกอก็มีอยู่มากมายตั้งแต่ช่วยต้านมะเร็งช่วยให้ระบบย่อยอาหารทำงานได้ดีและบรรเทาอาการท้องผูกเป็นต้นปัจจุบันตลาดรับซื้ออยู่ที่กิโลกรัมละ 25 บาทโดยเฉพาะมะละกอเพียงอย่างเดียวคุณลุงณรงค์ก็มีรายได้เดือนหนึ่งไม่ต่ำกว่า 100,000 บาทต่อเดือน
มารับซื้อถึงที่ครับผม
เราไม่ต้องเอา
น้ำมะนาวผสมเสร็จบ้างอะไรบ้างหรือที่เราแปรรูปแล้วนะฮะหลายๆอย่างก็บางครั้งก็มาซื้อขนุนมาซื้อมะนาว มาซื้อมัน หนึ่งมีความมุ่งมั่นที่ แน่วแน่เลยนะครับ อย่าท้อถอยอย่าท้อแท้ ก็ให้รู้จักคำว่าพอเพียงครับผม
แทบจะไม่น่าเชื่อนะครับว่าพื้นที่หลายสิบไร่ตรงนี้สามารถทำรายได้หลายแสนบาทต่อเดือนครับนั่นก็ทำได้จริงๆครับซึ่งคุณลุงณรงค์ก็ฝากบอกว่าการทำเกษตรแบบผสมผสานและต้องยึดทฤษฎีแบบ พ่อหลวงของเรานะครับก็จะประสบความสำเร็จได้ในอนาคตอย่างแน่นอนครับ คุณลุงณรงค์บอกว่าจะเน้นใช้ปุ๋ยอินทรีย์เป็นหลักยึดหลักเกษตรทฤษฎีใหม่ตามแนวเศรษฐกิจพอเพียงของพ่อหลวงซึ่งจะลดต้นทุนการผลิตได้เป็นอย่างดีและยังเพิ่มมูลค่าให้ผลผลิตภายในสวนของตนเองด้วยโดยนำต้นกระเจี๊ยบที่ปลูกไว้ในสวนนำมาแปรรูปเป็นน้ำกระเจี๊ยบออกขายซึ่งก็เป็นการช่วยสร้างรายได้อีกทางหนึ่งได้เป็นอย่างดีพงษ์พิสิทธิ์อาบสุวรรณถ่ายภาพพงศิษฐ์วรรณวิจิตรรายงาน
ขอบคุณคุณพงศิษฐ์ค่ะ ช่วงนี้